สวยขึ้นทุกวัน เกินต้านพั้นช์วรกาญจน์สวยไม่ไหวละมุนไปหมด ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดเนี่ย ออร่าความสวยก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับนักแสดงนักร้องสาวชื่อดัง พั้นช์วรกาญจน์โรจนวัฒน์แถมช่วงนี้เธอมักจะทำหนุ่มๆหลายคนใจละลายไม่น้อย เพราะยิ่งมองยิ่งหลงในเสน่ห์เพียบ ไม่ว่าจะมาในลุคไหน ก็ดึงดูดสายตาหนุ่มๆได้ตลอดเลยแหละค่ะ บอกเลยว่าสาวพั้นช์เธอดูแลตัวเองดีมากจริงๆ นับวันยิ่งสวยสดขึ้นทุกวัน แถมยังหน้าเด็กลงมาอีกด้วยทั้งที่ตอนนี้อายุใกล้เข้าเลข 4แล้วก็ตาม งานนี้ทำเอาสาวๆต่างพากันอิจฉาไม่น้อย ขอเคล็ดลับด่วนๆ ล่าสุดสาวพั้นช์ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว กับลุคเท่ๆใส่เสื้อยืดกางเกงขายาว แต่ความสวยสะดุดตามาก พร้อมระบุแคปชั่นว่า ข้ามไปหาเพื่อนบ้านมา ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมกันสนั่น บอกเลยไม่ว่าสาวพั้นช์เธอจะมาในลุคไหน ก็ดูสวยละมุนสุดๆค่ะ